สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อินดี้ ชาแนล นะครับ แล้วก็ผมผมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็วันนี้อยู่กับเพจ คิว คิว นะครับ เหมือนเดิมนะฮะ ก็สำหรับนะครับ วันนี้นะครับ ก็เป็นเดือนเมษายนแล้วนะครับ วันที่เจ็ดนะฮะ เมษายนนะครับผม ก็มาอัปเดตนะครับ เรื่องเพจ คิว นะครับ การใช้งานนะครับ รายได้นะครับ แล้วก็ที่มานะครับ ของรายได้จากเพจ คิว นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สี่แล้วหรือเปล่านะครับ สำหรับการอัปเดตรายได้ของเพจ คิว นะครับ ส่วนตัวนะครับ ถอนเงินมาทั้งหมด สาม ครั้งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คิว นะครับ ก็อยากรู้ว่าเท่าไหร่เราก็เอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ไปคูณกับ ห้าสิบ นะฮะ เพราะว่า หนึ่ง คิว มีเท่ามีค่าเท่ากับ ห้าสิบ บาทนะครับผม อ่า ข้างหน้านะครับ ไม่ใช่ข้างหลังนะครับ อ่า ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็เพจ คิว คืออะไรนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ใช้นะ ผมแนะนำให้ดูวิดีโอตรงนี้นะครับ จะเห็นรูปตัว ไอ กลมๆตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปจะเจอแท็บวิดีโอขึ้นมาเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือว่าใต้คลิปด้านล่างนะครับ ผมมีลิงก์นะฮะ กดเข้าไปดูได้เลยนะครับ กดคำว่าแสดงเพิ่มเติมใต้คลิปนะฮะ ผมจะมีลิงก์ให้นะครับ จะมีเขียนว่าวิดีโอดูดูวิธีสมัครหรือว่าดูวิธีใช้งานนะฮะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้จะพูดเรื่องรายได้อย่างเดียวนะฮะ สำหรับวิธีอื่นๆเนี่ยไปดูคลิปวิดีโออื่นใน playlist ที่ผมสร้างไว้ได้นะครับ โอเค วิธีดูรายได้นะฮะ ก็เข้าดูที่ statement นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขออธิบายก่อนว่ารายได้มาจากไหนบ้างนะครับ รายได้นะครับมาจากของผมนะครับ ผมจะพูดแค่สามช่องทางนะครับ ก็คือมาจากยอดวิวนะครับ ยอดวิวคืออะไร นี่ครับ PageQQ เขาเป็นโซเชียลให้เราให้เราสร้างคอนเทนต์เนี่ยครับ แล้วก็เอาไปแชร์ลงในโซเชียลของเรานะครับ เราจะไปแชร์ลง Facebook ลง ไลน์ ลง Twitter ลง Instagram ลง YouTube ลง Google ลงบล็อก ลงอะไรก็ได้หมดนะครับ ให้เราสร้างขึ้นเอง คอนเทนต์มันคืออะไรครับ มันคือการคลิกเปิดเข้าไปดูนะครับ โอเค เราสามารถเช็คดูได้ว่าได้กี่วิวแล้วนะครับ สมมุติผมอยากดูอันไหนดี ผมอยากดูอันนี้ผมก็เช็ควิว อ่า วิวเดือนนี้ แปดร้อยเก้าสิบหก วิวแล้วนะครับ ข้างล่างเป็นเดือนของเดือนที่แล้วเนี่ย ก็นะครับ เจ็ดวันนะครับ ประมาณนี้นะครับ คอนเทนต์คืออะไรนะฮะ คอนเทนต์คือการกดคลิกเข้าไปดูนะครับ อ่า อย่างเช่นผมทำเรื่องเนี้ยนะฮะ สิบเรื่องโกหกที่สุดในวัน April Fool's Day นะฮะ กดเข้าไปดูคนอยากรู้นะครับว่าสิบเรื่องมีอะไรบ้าง เข้าไปดูปุ๊บ อ่า มีกดไลค์ให้กันด้วยประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้ามาอ่านนะครับ ผู้ชมเขาก็จะศึกษาอะไรข้อมูลของเขาประมาณนี้ครับ เราก็มีรูปภาพนะครับ ผมก็ใส่ที่มาด้วยนะครับว่าที่มานี่มาจากไหนนะครับ ผมก็ให้เครดิตเขานะ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนคิดขึ้นเองนะฮะ ก็แค่นี้นะครับ รายได้มันมาจากโฆษณานี่ครับ คำว่า advertising เนี่ย อ่า ประมาณนี้ครับ ผู้สนับสนุนเนี่ยฮะ คือว่าสปอนเซอร์เนี่ยครับ เขาจะมี อ่าการโฆษณานะครับเขาก็จะจ่ายให้กับบริษัทใหญ่นะครับซึ่ง PageQQ เนี่ยเราก็ได้นำโฆษณามาติดในคอนเทนต์นะครับซึ่งผู้ชมมาเนี่ยเขาก็จะอ่านแค่เนื้อหานะครับแต่ว่าบางคนเขาก็สนใจนะฮะ ประมาณนี้นะครับเขาก็อยากเข้าไปดูนะครับหรือว่าเป็นการเห็นเนี่ยเขาจะนับยอดวิวที่เห็นว่าได้กี่วิวนะครับเช่นวิว หนึ่งพัน วิวเนี่ยเขาก็จะอาจจะจ่ายจ่ายให้ทางบริษัทสมมติจ่ายพันหนึ่งเขาก็เอามาแบ่งให้กับสมาชิกประมาณนี้นะครับแบ่งกันไปนะครับเป็นการใช้โซเชียลแล้วได้เงินด้วยนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับที่เราได้นะครับเราการแชร์เราแชร์ไปยังเฟซได้แชร์ไปยังไลน์ได้อะไรได้หลายอย่างนะครับประมาณนี้นะฮะก็ไปผมจะพูดถึงอีกในคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วได้หนึ่งแล้วนะครับจากการโพสต์ Facebook นะฮะ ผมวิธีโพสต์ให้ได้เยอะๆเหรอครับ ผมอยากให้เราคิดว่า ผมไม่อยากให้มันไปกระทบ ต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรามากไม่อยากให้มันไปกระทบต่อเวลาของเราเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีเวลาเท่าเดิมแต่ว่าตรงเนี้ยมันไม่กินเวลาเรานะครับผมอยากให้เอาเวลาว่างของเพื่อนๆที่เพื่อนๆหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็กำลังจะโพสต์เนี่ยนะอยากให้โพสต์คอนเทนต์ที่มันเป็นประโยชน์นะครับแล้วเราก็จะได้รายได้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่าแต่โพสต์หน้าเฟซของเราเนี่ยนะครับบางคนเขาไม่มีเพื่อนนะครับผมแนะนำโพสต์ในกลุ่มนะฮะกลุ่มเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่มันโพสต์ฟรีอะไรเนี่ยเยอะแยะนะครับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนกลุ่มนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าได้เลยนะครับ โอเคนะครับก็กลุ่มยังไงดีนะครับ กลุ่มผมถ้าผมเลือกนะฮะถ้าผมเป็นคนไม่ค่อยมีเวลาว่างเท่าไหร่นะผมก็จะเลือกกลุ่มที่มีสักแสนคนมานะครับผู้ใช้แสนคนนะฮะก็อาจจะหายากหน่อยแต่ว่ามันก็มีเยอะแยะนะครับเราก็เลือกกลุ่มให้ดีนะฮะผู้ใช้แสนคนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆคิดว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเปอร์เซ็นต์ที่มันน้อยสุดเอาเป็นหลักเอ่อเป็นหลักหลักหน่วยนะฮะ เป็นคืออะไรอ่ะหนึ่งใช่ไหมครับ ผมเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านหนึ่งแสนคนเนี่ยนะในกลุ่มนี้พอเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอนะครับไม่เอา สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาห้าสิบนะครับเอาแค่หนึ่งพอนะครับ อ่าใส่พินเนี่ยผมเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในนี้พอนะครับเอาคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูคอนเทนต์ที่ผมโพสต์ไปพอนะครับในช่วงเวลานั้นนะฮะ อ่าผมเอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พอนะครับ ก็จะมีคนเท่าไหร่ครับ หนึ่งพัน คนเนี่ยที่จะเห็นคอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วคนที่คลิกเข้าไปดูผมเอาแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอนะครับก็คือผมจะเอา ครึ่งลงไปอีกนะครับให้น้อยลงไปอีกนะครับ อ่าผมเอาแค่ห้าร้อยคนในขณะนั้นที่คลิกเข้ามาดูคอนเทนต์ของเรานะครับ ซึ่ง อันนี้คือหนึ่งกลุ่มนะครับแต่ถ้าผมโพสอย่างเงี้ยผมโพสอย่างเงี้ยนะครับสิบกลุ่มนะฮะ ผมก็วันหนึ่งผมโพสแค่สิบกลุ่มพอนะครับเพราะว่า เอาแบบว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับแบบไม่ต้องส่งผลกระทบอะไรมากมายครับก็เอาแค่สิบกลุ่มพอนะฮะ อ่า เช่นเช้าตื่นมาแล้วว่างแล้วจะหยิบโทรศัพท์เช็คเฟซก็โพสสักคอนเทนต์หนึ่งกลุ่มหนึ่งอ่าหรือว่าเฟซหน้าเฟซเราสักครั้งหนึ่งมานี่ครับ พอสายๆหน่อยเปิดเราวันหนึ่งเราหยิบโทรศัพท์หลายรอบอยู่แล้วครับผมหยิบประมาณสัก ยี่สิบสามสิบครั้งได้ครับต่อหนึ่งวันใช่ไหมแล้วแต่ว่าใครจะใช้ยังไงนะผมว่าหลายๆคนต้องหยิบโทรศัพท์บ่อยแน่ครับเอาตรงนี้มาใช้เป็นประโยชน์นะครับโอเคเราโพสต์วันละแค่สิบครั้งพอเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด ห้าพัน วิวต่อหนึ่งวันเนี่ยฮะ แล้วเดือนนึงนะครับเราจะได้เท่าไหร่นะครับ คูณไปอีกสามสิบวันเนี่ยเราจะได้แสนห้าพันวิวนะแสนห้าหมื่นวิวนะครับถ้าเราทำแบบนี้นะฮะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยนะครับ แต่ว่า บางคนเขาก็บอกว่ายากผมไม่เข้าใจเหมือนกันผมว่าเขาไม่ได้โพสต์มากกว่าใช่ไหมฮะ ก็ ลองเอาไปทำดูนะครับอันนี้เป็น ข้อคิดนะครับที่ผมได้ใช้นะในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างที่จะโพสต์เท่าไหร่นะบางวันผมก็โพสต์ไม่ถึงสิบแล้วนะฮะ ก็ประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะครับโอเคมาดูรายได้นะครับ อ่าเราเข้าไปเราจะดูรายได้เราเข้าที่ statement นะฮะ อ่าขอ พูดอะไรนิดนึงนะครับก็เกี่ยวกับการโพสต์เนี่ยนะฮะ ผมยกตัวอย่างนะครับกลุ่มอาหารนะครับเราควรจะโพสต์เกี่ยวกับอาหารนะฮะ กลุ่มเสื้อผ้าก็ควรจะโพสต์เกี่ยวกับเสื้อผ้านะกลุ่มอะไรเราควรจะโพสต์อย่างนั้นเนี่ยกลุ่มข่าวก็จะโพสต์ข่าวนะครับ อย่างเช่นบางกลุ่มเนี่ยนะฮะ อ่าเขาเขาบอกว่าโพสต์ไปแล้วเขาโดนสแปมนะฮะ ก็อย่างเช่นสมมติ อ่าผมกลุ่มขายผลไม้อย่างเงี้ยครับผมกลุ่มเกษตรกรเนี่ยครับ แล้วมีผู้ใช้เนี่ยนะครับมาโพสต์เกี่ยวกับกีฬาเงี้ยฟุตบอลเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าผมสนใจไหมครับฮะเพราะเป็นผมกลุ่มกลุ่มผมเนี่ยมันคือกลุ่มผลไม้นะฮะ แล้วมีฟุตบอลที่เข้ามาผมไม่สนใจผมก็กดสแปมไปรายงานเนี่ยฮะโพสต์ไม่ถูกที่ประมาณนี้ครับซึ่งตรงนี้มันเราเรามาแก้ปัญหาไม่ถูกจุดนะครับเราต้องเราต้องแก้ปัญหาที่เราเองนะเพราะว่าเราไปโพสต์ไม่ถูกที่นะครับ ก็บางกลุ่มเนี่ยเขาก็ตั้งไว้นะครับว่าห้ามโพสต์เนื้อหาอะไรเลยนะครับ ห้ามโพสต์เนื้อหาอ่าที่มันนอกเหนือจาก อ่าเนื้อหาในกลุ่มของเขานะครับอย่างเช่นที่ผมกล่าวไปก็คือ เกษตรกรกับอ่าเรื่องอื่นนะครับก็บางกลุ่มเขาจะตั้งอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยนะเขาก็จะเขียนว่าโพสต์ฟรีโฆษณาฟรีประกาศฟรีได้ทุกเรื่องอะไรนี้เราก็จัดเต็มได้เลยนะครับอันนี้เราก็ต้องควรจะดูนิดนึงนะครับไม่ใช่โพสต์มั่วนะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือการโพสต์เนี่ยนะควรจะโพสต์ในสิ่งที่มันดีๆนะครับไอ้สิ่งที่มันไม่ดีก็ไม่ควรจะโพสต์นะครับเพราะว่ามันก็เป็นผลเสียต่อตัวเรานะครับไอ้เรื่องดีเรื่องไม่ดีเพื่อนๆก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันคืออะไรนะอย่างเช่น อ่า ภาพอนาจารข่าวอนาจารข่าวที่ทำให้ผู้อื่นเขาเสียหายก็ไม่ควรจะโพสต์นะฮะ โอเคนะครับ มาถูมาดู report นะฮะ การรายงานของเดือนนี้นะครับ ก็เดือนนี้เนี่ยจากวันที่หนึ่งวันที่สี่เนี่ยเขาอัปเดตวันที่สี่นะครับผมจะเอาแค่วันที่สี่วันเดียวนะครับ อ่าโอเครายได้หนึ่งไปแล้วนะครับจากยอดวิววันนั้นนะฮะสองนะครับก็มาจาก การขายพื้นที่นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่ใช่ครึ่งเนี่ยมันมาจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากการขายพื้นที่เนี่ย ก็คือเราขายพื้นที่ได้หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเขาเนี่ย อ่าบริษัทก็จะจ่ายคอมมิชชั่นให้เราเนี่ยผมขายพื้นที่ได้ อ่า กี่ครั้งแล้วนะอันนี้หนึ่งสองสามใช่ไหม สี่ ห้านะครับโอเค เอามาแค่วันที่สี่ผมจะเอาแค่วันที่สี่อ่ะวันที่สี่ผมขายพื้นที่ได้ห้าครั้งนะครับ ขายพื้นที่ได้ห้าพื้นที่นะครับ ห้าพื้นที่นะครับก็พื้นที่ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือพื้นที่ละห้าร้อยนะครับ เราก็คูณไปห้านะฮะ อ่าประมาณนี้นั่นเองนะครับ อ่าต่อไปนะครับยอดวิวยอดวิวพูดไปแล้วนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วครับโอเคต่อไปก็เป็นจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากไหนนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือจากการขายพื้นที่แหละครับอ่าจากการพื้นที่เราจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แต่ในที่นี้เนี่ยที่เพื่อนจะเห็นว่าผมผมได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมไม่มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะอันนี้มันก็คือมาจากเนี่ยใน binary เราเนี่ยได้ได้ขายพื้นที่ได้เองครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เราอย่างเดียวนะครับที่เราจะขายพื้นที่เราได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนที่ใน binary เราเนี่ยไม่ว่าเขาจะขายนะครับ หรือว่าชั้นบนของ binary เราเนี่ยขึ้นไปยี่สิบชั้นเลยนะครับเขาขายเราก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเขาด้วยนะครับถ้า เขาลงมาต่อใน binary ให้เราเนี่ยครับอ่านะครับเราก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องขายคนเดียวนะครับ สำหรับบางคนที่ขายไม่เก่งแนะนำไม่เก่งเนี่ยนะครับผมก็อยากให้มองช่องทางนี้ว่ามันเป็นกำไรนะครับในการ ขายช่วยเรานะครับมันเป็น passive income นะครับช่วยเราเนี่ยตรงนี้นะครับผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะนี่ผมไม่ได้ขายเองนะฮะ อ่าจะมีตรงนี้ขายเองนะครับนอกนั้นก็เป็นจากสายงานนะครับในกลุ่ม binary ของเรานะครับเพื่อนๆที่สมัครใน binary ของผมเนี่ยนะก็จะได้เช่นนี้เช่นกันนะครับเพราะว่า อ่าเราอยู่ใน binary เดียวกันนะฮะ ถึงชั้นใครคนนั้นก็ได้ไปนะครับแล้วแต่ว่าจะถึงชั้นไหนระบบเขาจะออโต้ให้เองนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยู่สายงานช่วยกันแน่นอนนะครับไม่มีทิ้งกันนะฮะ อ่าโอเคนี่แค่วันที่หนึ่งนะครับเออวันที่สี่วันเดียวนะครับ อ่าเอาแค่นี้นะครับ อ่าวันที่สี่วันเดียวก็เป็นวันนี้ ผมมีประมาณเอ่อ ห้าสิบห้าสิบสองรายการนะครับห้าสิบสองรายการนะครับเฉพาะแค่วันที่หนึ่งนะฮะห้าสิบสองรายการ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มันก็คือสิบบาทนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน คือสิบบาทนะครับ ผมจะเอาห้าสิบสองนะครับไปคูณกับสิบนะฮะ อ่าอ่าเดี๋ยวศูนย์เลยฮะห้าสิบสองคูณกับสิบเนี่ยก็จะได้ประมาณห้าร้อยยี่สิบอ่านะครับ บวกเมื่อกี้สองพันนะฮะอ่าอันนี้เป็นวันรายได้ของวันที่สี่นะครับ ก็ผมยังไม่ได้รวมกับอ่ายอดวิวนะฮะยอดวิวก็เขาจะจ่ายวันที่หกถึงแปดนะครับวันนี้มันยังไม่ถึงวันที่แปดนะก็เลยยังไม่ได้จ่ายนะครับ โอเคนะครับอีกอันนึงนะครับแถมให้นะครับก็คืออันนี้นะครับ manage management นะครับ ก็คือรายรายได้จากที่เราช่วยเหลือผู้อื่นนี่ครับ อย่างเช่นผมขยายพื้นที่ให้คนหนึ่งเนี่ยผมแนะนำให้เขามาใช้นะครับแล้วผมแนะนำนะครับ ผมไม่เรียกว่าสอนแล้วกันนะผมจะเรียกว่าแนะนำนะครับแนะนำให้เขาสร้างรายได้ได้นะครับแนะนำให้เขา อ่าโพสต์โซเชียลเป็นนะครับแนะนำให้เขาอะไรก็แล้วแต่เป็นเขาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากผมจากทีมงานนะครับลงไปนะครับแล้ววันที่เขามีรายได้เนี่ยเขาถอนเงินเนี่ย ผมก็จะได้เขาก็จะ เขาก็จะส่งให้ผมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับมันเป็น อ่าค่าคอมมิชชั่นจากระบบนะครับซึ่งผมมีรายได้เมื่อไหร่เนี่ยผมถอน สมมติผมถอนเนี่ยผมก็จะให้ upline ผมด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกข้อหนึ่งครับข้อดีของ PageQQ นะเราทำงานด้วยกันเป็นทีมนะครับผมให้ upline ผม สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าผมก็จะได้จากสายงานผมหลายคนนะครับอย่างเช่นเขาจ่ายให้ผมเนี่ยเขาจ่ายให้ผมแค่คนเดียวนะครับแต่ว่าเขารับอีกหลายๆคนนะครับอ่าเขารับอีกหลายๆคนนะครับผมจ่ายให้ upline ผมแค่คนเดียวแต่ว่าผมก็รับอีกหลายๆคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการจ่ายที่คุ้มค่ามากเลยนะครับเราสอนให้เราแนะนำให้ผู้อื่นเขามีรายได้ครับแล้วเราก็จะได้ด้วยนะครับยิ่งแนะนำให้เขายิ่งให้มากเท่าไหร่เราก็จะได้ยิ่งได้รับมากเท่านั้นครับโอเคผมได้อีก สี่จุดแปด คิว นะครับจากการที่เขามีรายได้นะครับ สี่จุดแปด คิว ก็เท่าไหร่ครับ สี่ คิว สี่ คิว ก็สองร้อยนะครับอ่ะผมคิดแค่ คิดไปเลยแล้วกันเนี่ย อ่า เมื่อกี้ สามพันยี่สิบ อ่าวันนี้ครับรายได้ของวันที่สี่นะครับวันเดียวนะฮะวันเดียวก็ อ่าหลักพันนะครับสำหรับวันที่สี่วันเดียวนะครับสำหรับ PageQQ นะฮะ โอเคนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขอ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สักหน่อยนึงครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ โอเคก็วันที่สี่แค่นี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู binary นะครับ binary มันคืออันนี้นะครับหนึ่งแยกสองนะครับคำว่า bi แปลว่าสองนะหนึ่งแยกออกมาสองนะครับ ก็เป็นผังแบบ binary อย่างเงี้ยครับลงมานะฮะ จะเห็นว่าเมื่อผมได้ขายพื้นที่หนึ่งพื้นที่เนี่ยเขาก็จะลงตรงนี้ให้ ระบบเขาจะออโต้เองครับเราผมเรียกไม่ได้ว่าจะลงตรงไหนเพราะฉะนั้นจะไม่มี ซ้ายซ้ายอ่อนซ้ายแข็งขวาอ่อนขวาแข็งแบบมีแบบเป็นงานอื่นนะครับไม่มีนะครับระบบเขาจะออโต้ให้ สมมติถ้าผมแนะนำเองสองสองคนเนี่ยนะครับก็ได้อยู่แค่สองนี้นะครับ และผมแนะนำได้อีกคนนึงเนี่ยระบบจะต่อตรงนี้ให้ทันทีทางซ้ายนะฮะ ทันทีเลยนะครับผมแนะนำอีกทีก็อยู่ตรงนี้อีกทีนะครับ อ่านะครับแต่ถ้าผมแนะนำอีกทีก็อยู่ตรงนี้อีกทีนะครับ ผมแนะนำอีกก็อยู่ตรงนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับสมมติเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำเลยแต่ว่าเขามีสายงานนะครับเพราะว่าจาก upline เขาไงครับ upline คือตรงนี้นะครับนอกจากคนนี้ที่เป็น upline แล้วยังมีชั้นข้างบนอีกนะครับอ่ายี่สิบชั้นเนี่ยของเขาเนี่ยครับนับถอยหลังมายี่สิบชั้นเนี่ยเขาก็สามารถส่งมาให้ตรงนี้ได้นะฮะ อย่างเช่น อ่ายังยังไม่ต้องมองภาพข้างล่างนะครับสมมติว่าภาพข้างล่างไม่มีนะครับ อ่าผมจะเปิด อ่าสมมติว่าภาพข้างล่างไม่มีนะครับ อ่าสมมติว่าสี่คนเนี้ยผมแนะนำหมดเลยนะครับสองคนนี้เขาไม่ได้แนะนำนะแต่ว่าเขาเขาได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยนะฮะ สมมติคนนี้แนะนำนะครับคนนี้แนะนำเองเลยหนึ่งคนนะครับ เขาจะต่อตรงไหนครับสองเขาเต็มแล้วคำว่าใบมันแปลว่าสองสองเต็มแล้วเพราะฉะนั้นต่อไม่ได้นะครับเขาจะต้องช่วยสายงานของเขาทันทีครับคือช่วยคนนี้อ่าไม่ได้ช่วยหรอกครับก็คือ มันก็คือช่วยทางอ้อมเนี่ยครับเราช่วยเขาได้ ได้เอ่อเราช่วยเขาได้เราก็จะได้รับด้วยเราช่วยเขาได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นคนนี้ก็จะได้รับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยรวมถึงคนข้างบนก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมถึงขึ้นไปยี่สิบชั้นก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบบ binary เนี่ยมันเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับซึ่ง ทุกคนใน binary จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากันหมดเนี่ยแต่ว่าคนที่เขาแนะนำเนี่ยเขาจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับซึ่งคนนี้จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คนนี้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนได้ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนแนะนำจะได้ ห้าสิบ บวกอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะฮะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าคนนี้ แนะนำอีกสามคนนะครับ ขายพื้นที่ได้อีกสามคนเนี่ยเขาก็จะต่อสามคนตรงนี้ อ่า ยังสงสัยว่าถ้าสมมติแนะนำเพิ่มมีคนเนี่ยจะต่อฝั่งนี้หรือเปล่าไม่ได้ต่อเลยนะครับถ้าแนะนำอีกคนหนึ่งจะต่อให้คนนี้ด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้ เพราะว่า binary มันคน binary กันแล้วนะครับลองดูให้ดีนะครับ binary มันคนละ binary กันนะฮะ อ่านะครับแต่ว่าถ้าผมแนะนำเนี่ยผมก็จะต่อทั้งสองชั้นจนเต็มเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ใน binary เดียวกันกับผมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสมัครนะฮะก็จะอยู่ใน binary เดียวกันกับผมนั่นเองนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมจะช่วยเหลือทุกคนแน่นอนนะครับเพราะว่าเราอยู่ใน binary เดียวกันนะครับรวมถึง upline ผมข้างบนด้วยนะเขาก็จะส่ง สายงานนะครับที่เขาขายพื้นที่ได้ลงมาตลอดนะครับ ผมเชื่อมั่นนะฮะ <laughs> โอเคนะครับอันนี้ก็คือระบบ binary นะฮะก็ลองศึกษาดูนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากจะทำเนี่ยผมอยากให้ศึกษาดูก่อนนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าผมเชื่อว่าการที่เราจะลงมือทำอะไรสักอย่างเนี่ยครับ มันไม่ใช่เราจะใช้แรงได้อย่างเดียวนะครับเราต้อง ศึกษาให้มันดีด้วยบางทีเราทำไปตั้งนานแล้วนะครับเรารู้ว่า มันไม่ใช่อ่าทำไมมันทำแล้วประสบความสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จสักทีนะครับทำไมทำแล้วมันรู้สึกเหนื่อยนะครับแล้วมันได้ มันได้ตอบแทนเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันยังไม่ไม่ใช่ตามที่เราต้องการนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษามาดีหรือว่า เราไม่ได้ศึกษามาอย่าง มั่นใจหรือว่าเข้าใจแล้วหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำอะไรนะครับเราควรจะศึกษาให้เราให้ตัวเราเองเข้าใจนะครับเสียก่อนนะครับถึงจะลงมือทำนะครับ โอเคนะครับอีกเรื่องนึงก็คือผมจะพูดเรื่องการพร้อมกับไม่พร้อมนะครับบางหลายคนเนี่ยเขาจะตอบว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเลยที่จะทำใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะทำเนี่ย ถามผมว่าตอนที่ผมทำเนี่ยผมผมตอบว่าผมพร้อมหรือเปล่า ผมผมตอบไม่ได้ว่าผมพร้อมหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมพร้อมหรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดว่าผมยังไม่พร้อม ผมคิดว่านะผมยังไม่พร้อมผมก็เลยเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่พร้อมนั่นแหละนะ แต่ถามว่าผมศึกษามาอย่างดีหรือยังผมศึกษามาอย่างดีและเข้าใจแล้วครับแต่ถามว่าตอนนั้นเนี่ยผมยังพร้อมหรือเปล่าผมผมยังพร้อมหรือว่าผมพร้อมหรือว่าผมยังไม่พร้อม ผมตอบได้ว่าผมยังไม่พร้อมตอนนั้นครับแต่ว่าผมก็เริ่มตอนที่ผมยังไม่พร้อมนั่นแหละนะฮะ อ่าเข้าใจไหมครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่ยังไม่พร้อมเนี่ย รอให้พร้อมแล้วเมื่อไหร่จะได้เริ่มนะใช่ไหมฮะถ้าเราศึกษาดีแล้วก็ลุยได้เลยใช่ไหมครับ อ่า พร้อมไม่พร้อมก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ ถามว่าวันนี้นะครับ อ่า Facebook เนี่ยนะครับเขามีรายได้หลักอะไรครับโอ้เยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะฮะ ถามว่าวันนั้นที่เขาสร้างซอฟต์แวร์ Facebook ให้คนใช้เนี่ยเขาพร้อมหรือยังครับ เขาอยู่ในหอพักมหาลัยนะฮะ อ่า บริษัทเขาเป็นหอของหอพักมหาลัยใช่ไหมครับถามว่าวันนั้นเขาพร้อมไหมครับที่จะสร้างบริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ๆระดับโลกขึ้นมาทุกวันนี้นะครับเขาพร้อมไหมครับวันนั้นเขาเป็น อ่าอยู่ในหอพักมหาลัยเนี่ยเขาสร้างซอฟต์แวร์เขาใช้งานเนี่ย พร้อมไหมครับคนที่อยู่ในหอพักมหาลัย ผมว่าไม่น่าจะพร้อมใช่ไหมครับแต่เขาเริ่มในในตอนที่เขาไม่พร้อมนะครับและทุกวันนี้นะครับ เขามีบริษัทเขาเป็นไงครับ Facebook เนี่ย ใหญ่โตมากมายนะครับแต่เราได้จากเขานะครับไม่ได้ฮะ เราไม่ได้เปอร์เซ็นต์การโฆษณาจากเขาเลยนะครับเขาได้เต็มๆใช่ไหมครับจากการโฆษณา Facebook เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้มันคือโซเชียลของไทยตัวหนึ่งครับที่คล้ายกับ Facebook เนี่ยนะครับแต่เขาปันผลนะฮะโฆษณาไม่ไม่เชิงปันผลนะเขาแบ่งรายได้นะครับโฆษณามาให้เราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้มันอยู่เท่าไหร่มันขึ้นอยู่ตัวเราครับว่าเราจะทำได้เท่าไหร่นะครับจากการโพสต์จากการขายพื้นที่นะครับจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรายได้หลักเนี่ยผมอยากคิดว่ามันเป็นจากการ อ่าเราโพสต์แล้วเราได้โฆษณาจากเขาเนี่ยแล้วเราก็แบ่งเข้ามานะครับ หนึ่งเอ่อ จะเป็นค่าเรทวิวในแต่ละเดือนครับเขาจะส่งมาให้เรานะครับผมอยากให้มองตรงนี้เป็นรายได้ช่องทางหลักนะครับส่วนรายได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับการขายพื้นที่เนี่ยผมอยากให้มองว่าเป็นกำไรนะครับ ผมอยากให้รายได้หลักว่าเราเราคือ งานของเราคือการโพสต์ลงโซเชียลนะครับการแชร์นะครับอันนี้คืออยากให้มองเป็นรายได้หลักนะฮะ ส่วนในตัวนั้นนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมอยากให้มันมองว่าเป็นตัวเสริมมากกว่านะครับมันเป็นกำไรของเรานะเข้ามาเฉยๆอ่านะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครเนี่ยต้อง ศึกษาให้ละเอียดนะครับเพราะว่ามีการลงทุนด้วยนะครับรวมถึงเยาวชนนะครับก็ศึกษาให้ดีนะครับผมเห็นหลายๆคนสนใจนะครับแต่ว่ายังขาดนะฮะขาดอะไรครับยังขาดความเข้าใจในการทำงานนะครับ ก็ลองศึกษาให้ดีนะฮะ ก็อยากให้ศึกษาให้เข้าใจก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับ PageQQ เนี่ย ไปหลายประเทศแล้วนะครับสำหรับทางยุโรปก็ไปแล้วผมเห็นฝรั่งหลายๆคนเขาก็ทำกันแล้วนะครับผมไม่อยากให้คนไทยนะครับมาสมัครต่อใน Binary จากฝรั่งนะเพราะว่ามันเป็นโซเชียลของไทยเองครับทำไมเราไม่ไม่ทำก่อนชาวต่างชาตินะครับทำไมต้องให้ชาวต่างชาติทำก่อนเราใช่ไหมฮะ โอเคครับผมยังไงก็ ฝากคอมเมนต์นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับยังไงสงสัยนะผมมี ไอ ดี ไลน์ นะครับรวมถึงข้อมูลติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ โอเคนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่สนใจนะครับลองศึกษาให้ละเอียดก่อนอย่างที่ผมบอกนะครับก็วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ